อาจจะพิมพ์ว่าทาคาราโทมี่ Made in เวียดนามนะครับน้องนี่ปลอมมันไม่มีอะไรเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลัง วันบัสฟิเน
ฉันจะโชว์สิ่งที่มองไม่เห็น ให้ดูเป็นขวัญตา
สวัสดีครับนะดูเองครับ ในวันนี้นะครับนะจะมาเปรียบเทียบนะครับ สนามเบย์เบลดนะครับ สนาม standard รุ่น standard นะครับที่เขาใช้แข่งตามงานกันนะครับ ระหว่างของปลอม ของจริง มันมีความแตกต่างกันอย่างไร ตอนแรกที่นะเริ่มเล่นเบย์เบลดเนี่ยครั้งแรกเนี่ย นะยังไม่มีตังค์ซื้อสนามนะก็เลยลองซื้อสนาม ปลอมมาใช้เล่นดู ก็มีน้องๆหลายคนมาคอมเมนต์บอกว่าสนามปลอมเนี่ยมันกินบิดครับนะ มันกินเฟืองมันกินเมเบดครับพื้นมันก็ไม่ดีแล้วก็เคี่ยวตรง Extreme Line เนี่ย มันค่อนข้างจะคมนะฮะก็เลยอย่าเล่นเลยมันเสียดาย เบเบดเรานะฮะวันนี้นะก็เลยไปจัด สนามจริงมาทดลอง เปรียบเทียบดูเลยว่ามันต่างกันอย่างไร แล้วตอนนี้ก็มีสนามออกใหม่นะเป็นสนาม Infinity นะครับ ซึ่ง นะก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้แข่ง แพร่หลายตามงานทั่วไป คือเขาใช้แข่งเขาก็ใช้สนาม standard ธรรมดารุ่นธรรมดาอยู่นะครับนะก็เลยไม่ได้ซื้อนะฮะใครที่อยากได้ก็ไปจัดได้เลยเพราะตอนนี้มีขายแล้วนะครับ แถมไม่เบ็ด2ตัวด้วย ถ้าดูเผินๆไกลๆด้วยตาเปล่าน้องแยกออกไหมครับว่าไหนสนามจริงอันไหนสนามปลอม จริงๆบางทีมันดูง่ายมากเลยนะครับ วัสดุมันก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดู ข้อแตกต่างระหว่างสนามจริงกับ สนามปลอมว่ามันมีจุดแตกต่างกันอย่างไรนะจุดแรกที่เห็นได้ชัดสุดเลยก็คือ ตรงหน้า เรียกว่าอะไร Extreme Finish เนี่ยนะครับช่องใหญ่เนี่ยตรงเนี้ย ตรงพลาสติกสงสัยอันนี้นะเอาสติกเกอร์มาติดนะ ของปลอมเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าBeyblade X ไม่มีเลยนะครับ ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่ใช่ของทาคาระโทมี่ Beyblade X จะไม่มีสกรีนคำว่า Beyblade X เลยนะครับ จะไม่มีนะครับ จะเป็นใสๆเรียบๆไปเลยนะ จริงจะมีสกรีนเห็นไหม จะมีสกรีนคำว่า Beyblade X ชัดเจนสกรีน นูนเนี่ยไม่ใช่สกรีนมันเป็นแบบพลาสติก ขึ้นรูปอะพิมพ์อัด เป็นเรียกว่าอะไร เหมือน ลงไปในพลาสติกเลย เป็นเนี่ยสัมผัสเป็นเนื้อสัมผัสอย่างนี้ไปเลยนะฮะ จุดต่อมานะครับก็คือตรงExtreme Finish เนี่ยน้องๆเห็นไหม ตรงเนี้ยของทาคาระโทมี่นะครับของแท้จะมีสกรีนลงไปเหมือนกันเป็นการสกรีนพิมพ์ลงไปในเนื้อพลาสติกนะครับก็คือเป็นแบบปูดๆขึ้นมาเป็นเหมือนสายมิติเลยตรงนี้นะครับ ทาคาระโทมี่ อาจจะพิมพ์ว่าทาคาระโทมี่ made in เวียดนามนะน้องๆนี่ พิมพ์ถึงข้างในเลยสกรีนลึกลงมาอย่างนี้เลยเห็นไหม แบบนี้นะฮะ ซึ่งแน่นอนของปลอมมันไม่มีอะไรเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เรียบๆต่อมาจุดต่อมาคือเนื้อพลาสติก ของปลอมเนี่ยมันจะบางมาก บางหมดเหมือนจะบาดมือความแบบ เนี่ยอยู่ไว้ความเย็บมันจะ เยอะกว่า บางเอาง่ายว่ามันบางกว่ามันบางกว่าบางกว่า จับดูได้เลยนะ บางมากนะครับ คือลดต้นทุนสุดๆอะฮะ บางมากพลาสติกอันนี้เป็นขอบ stadium นะพลาสติกขอบด้านใน stadium ตรงนี้นะครับของปลอมมันจะคม มันเป็นพลาสติกตัดธรรมดาเลยไม่มีเก็บขอบเก็บเลยนะมันจะคมเนี่ย คมมาก ก็เกิดน้องๆเนื้อบางๆเข้าไปเนี่ยล้วงเข้าไปโดนบาดได้นะ เกือบโดนบาดหลายทีแล้วเนี่ยมันจะคมนะ ส่วนของแท้มันจะแบบ พลาสติก ใสเนี่ย stadium ตัวโดมเนี่ยมันจะแข็งกว่า เนื้อหนากว่า แล้วก็ขอบด้านในตรงเนี้ยมัน เขาเก็บมาให้ไม่มี บาดแน่นอนเนี่ย เรียบกิ๊บเป็นมนๆเลย เนื้อพลาสติกหนากว่าชัดเจนมากเลยตัวสนามด้านในก็ของจริงเนี่ยของทาคาระโทมี่เนี่ย เนื้อพลาสติกจะค่อนข้างแบบ ขาวขาวเรียบ ไม่มีรอยปุกรอยจุดรอยบุบอะไรเลยนะครับมันค่อนข้างจะมาแบบเรียบเนียนก็คือดูเนียนดูขาว clean ใสสะอาดตาอันนี้เฉพาะพื้นสีขาวนะมันจะมีแบบรุ่น เป็นพื้นใสเป็นพื้นดำนั้นก็ไปว่ากันทีก็แต่เนื้อพลาสติกก็คงเหมือนกันแหละไม่ได้ต่างกันมากนะครับมันก็จะแบบเนี่ยเนียนแล้วก็ค่อนข้างหนา นะฮะ แล้วก็หลุม over finish หลุม over finish จะ มีความหนาความเรียกว่าอะไร แน่นเนี่ยเนื้อมันเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยก็คือมันไม่ได้แบบบางเนี่ย เห็นไหม ค่อนข้างจะหนา ข้างหลังก็ประมาณนี้เหมือนกัน ข้างหลังหมุด ที่เขาใส่Extreme Line มาเนี่ย จะเจาะมาอย่างดี ของแท้ทางรัฐมีเขาจะประกอบ Extreme Line มาให้เลยนะไม่ต้องมาประกอบเอง เนี่ย เจาะอะไรจะพอดีมันรูมันจะพอดีเสมอกันหมดข้างหลังกันเนียนเรียบแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ด้วยลืมมีสติ๊กเกอร์นี้ด้วยนี่เห็นไหม วิธีเล่นยืนเล่นนั่งเล่นอันนี้นั่งเล่นนี่ใช้ไปที่เลยนะงาน World นะ Championship <laughs> ให้นั่งพื้นแบบนี้ <laughs> นี่นะนี่ส่วนของปลอม พลาสติก ข้างใน stadium มันจะค่อนข้างบางแล้วก็เนื้อไม่ค่อยเรียบ นะน้องๆมันจะแบบมีรูตะปุ่มตะป่ำนะดูดิเนื้อมันจะไม่เรียบ แล้วก็มันจะบางมาก บางบาง บางเชียบอะเรียกว่าบางเชียบอะ แล้วก็หลุม over finish เนื้อตรงหลุมเนี่ย บางมาก บางเชียบเลย เบรกคมๆเนี่ยอาจจะเจาะขาดได้เลยนะฝั่งบางๆฝั่งนี้เลย เก็บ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 เลยบางมากอุ๊ยฟาดหน้า ข้างหลังช่องเจาะใส่ Extreme Line เนี่ยมันจะไม่ค่อยเรียบร้อยมันมีเศษอยู่เนี่ยต้อง แกะออกบางทีก็ไม่ได้แกะเรา ต้องมาใส่ เฟือง Extreme Line เองนะของปลอมเขาไม่ได้ประกอบมาให้นะต้องมาใส่ แล้วก็มันจะไม่ค่อย เสมออะ ถ้าดูดีมันจะไม่เสมอนะมันจะสูง มันจะสูงกว่าของแท้เดี๋ยวของแท้ให้ดูเห็นไหมเห็นไหม มันไม่ค่อยสนิทกันนะมันจะสูงสูงนะบอกไม่ถูกว่าถ่ายข้างล่างไหม <laughs> ไม่ต้องนะดูก็เห็นนะ ดูด้วยตาก็เห็นว่ามันสูงมันค่อนข้างจะสูงกว่า เนี่ยเฟือง Extreme Line มันก็ไม่ค่อยประกบ มันลอยอ่ะมันลอยกว่ามันไม่ค่อยลงไปสุดนี่คือกดสุดแล้วนะมันก็ยังไม่สุดนะน้องๆดูก่อน ส่วนของแท้ทาคาราซูมิมันจะแบบ ประกบติดสนิทพอดีไม่เพเยอไม่อะไรเห็นไหม มันจะค่อนข้างไม่สูง มันจะสูงตรงข้างล่างตรงExtreme Finish นิดนึงมันจะสูงกว่าชาวบ้านเขาช่วงนี้มันจะสูงกว่านิดนึง เพราะเขาน่าจะออกแบบมาให้เพราะการเบมันพุ่งออก มันจะสูงกว่าข้างๆกับข้างบน นี่ก็ประมาณนี้มันจะแบบ พอดีอ่ะสนิทกับสนามพอดีเป๊ะ ต่อมาเฟืองนะครับ Extreme Line เนี่ย ของปลอมเขาจะให้เราประกอบเอง เขาจะให้เราประกอบเองนะครับ สีของปลอมเนี่ยจะค่อนข้างสว่างสว่างสดใสกว่าแต่ว่าพลาสติกมันจะแบบ ไม่ค่อยเรียบมันจะแบบตะปุ่มตะป่ำ นะ แล้วก็มันจะไม่ค่อย เรียกว่าประกบ ติดกับสนามแล้วมันจะลอยสูงกว่าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเฟืองก็จะมีความคมกว่าแหลมกว่าน้องเห็นไหมที่เฟืองมันจะแหลมกว่า จะแหลมกว่า สนามที่ผ่านการเล่นมาแล้วนะใช้ซ้อมเล่น นะครับ ตรงนี้มันก็จะเพเยอะเยอะกว่าด้วยนะครับเพราะว่าพลาสติกมันค่อนข้างบาง เนี่ยมันจะบางเห็นไหม มันก็จะขุ่นง่าย นะเนี่ยคมกว่าประกบมันไม่ค่อยสนิท ด้านหลัง เห็นไหม เนี่ยด้านหลังมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันไม่ค่อยสนิทไม่สนิทเลยอ่ะเรียกว่ามันไม่ค่อยสนิทแล้วกัน มันก็อยู่แต่ว่าคือกดมาสุดแล้วมันก็ได้แค่นี้ <laughs> เนี่ย กดมาสุดแล้วมันก็ได้เท่านี้นะครับมันดันมานี้ไม่ได้ดันแล้วสนามมันจะบุก ก็ประมาณนี้นะ ส่วนของแท้เนื้อมันจะเรียบกว่านะครับเห็นไหม สีมันก็จะแบบเป็นเขียว นวลๆไม่เงาวับ ความเรียบความอะไรของเฟืองก็จะแบบ ดู smooth ดูละมุนกว่าแล้วก็ ดูจากเฟือง Extreme เฟือง Extreme Line เนี่ย อันเนี้ยมันจะไม่คม เท่าของปลอมเหมือนว่าเขาปรับแต่งมาแล้วเขาคิดมาแล้วว่าพอดีว่าเฟืองแบบนี้มันจะทำให้ บิด พุ่งเร็วพุ่งดีขึ้นไม่กินบิดเอาง่ายๆนะฮะแล้วพื้นสนามก็จะดูแบบเรียบกว่าสีขาวนวลเรียบกว่ามันดูแบบไม่ด่างใสกระดำกระด่างอะไรแบบเนี้ยนะน้องเห็นไหม ประมาณนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหม เฟืองก็แบบ ดูดีกว่าดูละมุนกว่าส่วนด้านหลัง เนี่ย เขี้ยวงานประกอบมันก็จะพอดี ไม่มี โผล่มาแบบอันนั้นโผล่อันนี้ไม่โผล่อันนี้โผล่มาครึ่งนึงอันนี้โผล่มาครึ่งนึงอะไรเงี้ยอันนั้นโผล่ครึ่งนึงอันนี้โผล่ครึ่งนึงโผล่ไม่สุดแล้วก็ ทุกอย่างถูกเก็บงานเรียบดีข้างหลังก็เรียบเนียนสวยไม่มี ตรงนี้อะไรเนี่ยแข็ง ช่อง over finish แข็งหมุดยึด stadium นะครับของปลอมมันจะ กล่องแข็งกว่า เกรดคนละเกรด อันนี้พลาสติก งานดีกว่ามันแน่นอนอยู่แล้วของแท้มันต้องงานดีกว่าอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูว่า สนามปลอมกับสนามจริงอันไหนมันเล่นดีกว่ากันอันไหนมันรีดประสิทธิภาพเบเบของเราให้มันแจ่มให้มันว้าวกว่ากันนะครับทดสอบสนามปลอมนะด้วยเบสายโจมตีก็คือ Phoenix Wing นะครับจะได้รู้ว่ามันวิ่งยังไงนะครับมันจะมีความต่างกันยังไง โอ้ชุด คือก็วิ่งขึ้น Extreme ได้เหมือนกันแต่ว่าความละมุนความอะไรรู้สึกมันน้อยกว่า ในความรู้สึกนะเสียเวลาขึ้น Extreme มันจะ แคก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 อ่ะอันนี้มันเสียงจากเบนะ ลองอีกสักหนึ่งที ค่อนข้างจะเหินกว่า มันมีความเหินกว่าหน่อยๆน้องๆความเหินกว่าความพื้นตรงเนี้ยก็จะมันนิ่มกว่าเราเบลงมันรู้สึกมัน ยุบตัว มันยุบตัวนะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะแล้วก็เฟือง Extreme Line ค่อนข้างจะแบบคมความกระทบเฟืองบิดเยอะกว่ามันแครกมันจะดังกว่าสนามมันค่อนข้างจะยุบตัวครับ มันมีความเหินความอะไรลอยกับองค์นะว่ามันมีความไม่ใกล้เคียงอยู่ไม่ใกล้เคียงอยู่ นะอันนี้ลอยไปเดี๋ยวลองเอาสนามจริงมาชูดดู อันนี้สนามจริงนะครับมี Beyblade X ข้างล่างนะเดี๋ยวลองดู 2 1 go shoot ดูเสียงดิ การขึ้นเฟืองดีกว่าแล้วก็ความลื่นเนี่ย มัน นาว่าสนามจริงมันลื่นกว่า สนามปลอมมันมีความไม่ลื่นเนี่ย เขาเลยบอกว่ามันกินบิด เพราะว่ามันมีความฝืดกว่า เดี๋ยวเราจะลอง battle การเจอกันระหว่างPhoenix Wing กับ Shark Scale นะครับทดสอบดูว่าเป็นยังไง โอ้ชุด โอ้ นะ การลื่นไหลการอะไรแต่ว่ามันดีกว่า รู้สึกแบบคนละเรื่องเลยอ้าวแพ้สปินตั้งงั้น เดี๋ยวเราเจออีกรอบครับนี้ผมใช้ Shark Scale ฝั่งตรงข้ามใช้เป็น Phoenix Wing นะสลับกัน 3 2 1 go shoot Burst Finish โอเคนะครับก็สำหรับ สนามใหม่เอ้ย <laughs> ครับน้องๆก็น่าจะพอแยกกันออกแล้วนะครับสำหรับสนามปลอมกับสนามจริงก็ง่ายๆเลยสนามปลอมมันก็ราคาถูกแล้วก็ มันไม่มี สกรีนคำว่า Beyblade X หรือตาต่างๆของทาคาระโทมี่นะครับ ใครที่หาสนามอยู่เดี๋ยวนะติด ตะกร้าไว้ให้ด้านล่างนะสำหรับ สนามอันนี้มายังไง <laughs> ของแท้แน่นอนครับไม่กินเฟืองแน่นอนแล้วก็พื้นค่อนข้างเลื่อนกว่าดีกว่า เวลาชุดลงมารู้สึกได้ว่ามันแบบดีกว่าของปลอมแน่นอนนะครับก็คลิปนี้จริงๆก็ไม่ได้สนับสนุนให้ซื้อของปลอมมา เล่นนะครับ ถ้ามีเงินก็เก็บซื้อ ของจริงไปเลยดีกว่าสนามมันดีมันได้มาตรฐานกว่านะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ให้ช่องน้าดูด้วยนะครับหรือน้องๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับสนามจริงสนามจริงสนามปลอมว่ามันแตกต่างกันยังไงหรือมันไม่แตกต่างกันเลยมันเล่นได้มันไม่มีปัญหาอะไรก็สามารถ พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับใต้คลิปนี้เอาไว้เจอกันที่งานนะครับลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า